ที่นาวาเอกสุวิทย์ไกรสอนปฏิบัติหน้าที่รองผู้กองรักษาความปลอดภัยฐานเรือสัตหีบ ขอรายงานบัญชีพลผู้ร่วมพิธีประดับเครื่องหมายยศ
ที่ 382/2565 เรื่องเลื่อนยศในฐานประทวน อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 8 แห่งพระราชบัญญัติยศทหาร พุทธศักราช 2479 และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม และคำสั่งกองทัพเรือที่ 481/2561 ลง 25 ธันวาคม 2561 เรื่องมอบหน้าสั่งการและทำการแทนในนามผู้บัญชาการทหารเรือคุณรกข้อ 1 ลำดับ 4 แก้ไขเพิ่มเติมดังต่อไปนี้ เป็นพันจ่าโท 00069 ลำดับที่ 98 พันจ่า ลำดับที่ 172 พันจ่าตรีสุรยุทธ์ขุนทอง พันจ่า ตรีสุรยุทธ์ขุนทองพันธ์
ผู้บังคับกองมีความรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ ได้มาเป็นประธานในพิธีประดับยศในวันนี้ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันของพวกท่าน ที่ มีความภาคภูมิใจ ผมเชื่อมั่นว่าพวกเรา ทุกๆคนต่างสัมผัสความรู้สึกนี้ได้ นี่คือ ช่วงระยะเวลาหนึ่ง อันแสดงให้เห็นถึงในเรื่องของความตรากตรำการทำงาน ความขยันหมั่นเพียรของพวกเรา เลื่อนยศสูงขึ้น เพื่อเป็นเกียรติกับตนเอง ครอบครัวและวงศ์ตระกูล การ มาจากระยะเวลา มาจากความทุ่มเทหลายๆอย่าง ครับได้ตั้งใจได้ปฏิบัติหน้าที่ การได้รับพระราชทานยศสูงขึ้นนั้น แสดงให้เห็นถึงในเรื่องของ หน้าที่และความรับผิดชอบที่จะติดตามขึ้นมา ผูกพันกับหน่วยนี้อยู่กับหน่วยนี้มานาน จะเห็นถึงในเรื่องของความเปลี่ยนแปลง ความสำเร็จ และอีกหลายๆอย่าง ผมเชื่อมั่นว่านะครับขีดความสามารถของพวกเรา มีเยอะ ระยะเวลาอันที่เหลือข้างหน้านี้ นะครับ ขอให้พวกเรา ทุกท่าน เพราะว่าพวกเราก็อายุเยอะกันแล้ว <laughs> นะครับอีกประมาณเท่าไหร่4 ปี 5 ปีข้างหน้านะ ครับก็อยากให้ใช้ชีวิตในหลังวัยเกษียณ ครอบครัวอยู่นะครับไปนานๆ